ฟันดำเขาทำกันแบบนี้ไง อึ่งบ่าวสุดน่ารักในละครพรหมลิขิตมาเฉลยให้แล้ว ทำเอาแฟนๆละครเฝ้าหน้าจอไม่ไปไหน รอดูความสนุกและมีใหม่ๆสำหรับละครสุดฮิตพรหมลิขิตภาคต่อจากบุพเพสันนิวาสซึ่งในภาคนี้ตัวละครที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลนั่นก็คืออึ่งบ่าวที่ยายกุยสั่งให้มาดูแลพุดตานค่ะด้วยความน่ารักมีเสน่ห์และดูเป็นธรรมชาติขยันซื่อสัตย์แถมจริงใจสุดๆก็ทำเอาแฟนละครหลายคนโดนตกเข้าเต็มๆซึ่งตัวละครอึ่งรับบทโดยจ๊ะจ๋าแดนดาวยมาภัยนักแสดงสาวหน้าใหม่ที่เพิ่งมีผลงานแสดงเป็นเรื่องแรกค่ะล่าสุดค่ะสาวจ๊ะจ๋าได้ออกมาอัดคลิปผ่าน TikTok เปิดเผยเคล็ดลับฟันดำของอึ่งในละครพรหมลิขิตซึ่งเธอได้เล่าว่าความลับของฟันดำนั่นก็คือรีเทนเนอร์ใสที่ผ่านการทาสีดำมานั่นเองแต่สีดำที่นำมาทาไม่ใช่สีธรรมดาทั่วไปนะเพราะอาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้โดยทางทีมงานจะใช้สีเฉพาะสำหรับการแต่งเอฟเฟกต์เท่านั้นซึ่งไม่มีอันตรายใดๆแต่ก็ค่อนข้างล้างยากจึงใช้วิธีทาลงบนรีเทนเนอร์ใสแทนแถมการใช้รีเทนเนอร์แทนการทาสีดำลงบนฟันโดยตรงก็สะดวกสบายเมื่อจะเข้าฉากก็เพียงแค่สวมรีเทนเนอร์เข้าไปเท่านั้นก็จะได้ลุคอึ่งบ่าวคู่ใจของแม่นายพุดตาน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ